สวัสดีค่ะพบกับครูไออีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะคะหรือความรู้ในเรื่องนี้นะคะเราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะคะมาตรฐานการเรียนรู้ที่ค 1.1 นะคะตัวชี้วัดค 1.1 ป 4/9 หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลัก2จำนวนที่มีผลคูณไม่เกิน6หลักและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกิน6หลักตัวหารไม่เกิน2หลักค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ3ข้อค่ะข้อที่1อธิบายเกี่ยวกับประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารและการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารข้อที่2เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารและหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารข้อที่3มีความกระตือรือร้นในการเรียน สำหรับประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะเรามาทบทวนความรู้แล้วมาช่วยกันตรวจสอบความรู้ของเราเองกันหน่อยนะคะว่าข้อต่อไปนี้เราทำกันได้หรือเปล่านะคะเช่น4คูณ6ได้เท่ากับ24นะคะถามไวตอบไวนะคะ6คูณ4เท่ากับ24เก่งมากขอไวอีกนิดค่ะ15คูณ10เท่ากับ150 10คูณ15ก็150เก่งมากค่ะตามครูไอให้ทันนะถามไวตอบไวนะคะไปค่ะ315คูณ7เท่ากับ 2,205 เก่งมากค่ะและ7คูณ315เท่ากับ 2,205 นั่นเอง ถ้าใครตอบได้ไวแสดงว่าเพื่อนมีเทคนิคในการคูณนะคะไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนใช้เทคนิคอะไร แน่นอนว่าจำนวน2จำนวนคูณกันสลับที่กันได้นั่นเองค่ะผลคูณก็ยังคงเท่ากันนั่นเองโอ้ว่าแล้วทำไมเพื่อนถึงตอบไวจังเลยใช่ไหมคะ มาดูอีกข้อหนึ่งเลยดีกว่านะคะถามไวตอบไวนะคะเหมือนการเล่นเกมเลยนะมาค่ะ2คูณวงเล็บ5คูณ7เท่ากับ2คูณ35และสุดท้ายเท่ากับ70ถามหน่อยว่าอีกโจทย์หนึ่งใครตอบได้บ้างคะวงเล็บ2คูณ5วงเล็บปิดคูณด้วย7เท่ากับ10คูณ7และ10คูณ7เท่ากับ70โอ้โห คำตอบเท่ากันอีกแล้วมาดูกรอบสีเหลืองหน่อยค่ะ วงเล็บเปิด10คูณ8วงเล็บปิดคูณด้วย9เท่ากับอะไรคะในวงเล็บคือ80คูณกับอีก9ใช่ไหม80คูณ9ได้720แล้วอันถัดไปล่ะคะโจทย์ถัดไปแม้ว่าจะเป็น10คูณด้วยวงเล็บ8คูณ9เราก็จะได้10คูณ72สุดท้ายคำตอบก็จะได้720เช่นเดียวกัน มาดูโจทย์ถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ25คูณด้วยวงเล็บเปิด4คูณ6วงเล็บปิด6คูณ4เราได้24ถูกต้องไหมคะจะได้25คูณ24เท่ากับ600แล้วอันที่2ล่ะคะ วงเล็บเปิด25คูณ4วงเล็บปิดคูณด้วย6แน่นอนว่าคำตอบต้องได้เท่ากันแน่ๆไม่ว่าจะหาในวงเล็บก่อน25คูณ4ได้100 100คูณกับอีก6ก็จะได้600เช่นเดียวกันเลยล่ะค่ะ และแน่นอนนะคะคนที่คิดได้ไวตามครูไอแบบนี้แสดงว่าเพื่อนจะต้องมีเทคนิคการคิดอย่างแน่นอน มาดูเทคนิคของเพื่อนๆเรากันเลยดีกว่านะคะ ก็คือจำนวน3จำนวนคูณกันนะคะคูณ2จำนวนใดก่อนก็ได้เห็นไหมคะผลคูณก็ยังคงเท่ากันเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ ลองตรวจสอบความรู้ความเข้าใจกันอีกสักหน่อยไหมคะเรื่องการคูณนะ0คูณ8ได้อะไรคะเด็กๆถามไวตอบไวได้0 25คูณ0ได้0และ0คูณ0ได้0โอ้โห ตอบเสียงดังฟังชัดกันมากๆเลยนะคะเพราะอะไรทุกคนถึงตอบ0คะเด็กๆเก่งมากค่ะเพราะ0คูณกับจำนวนใดก็ได้0นั่นเองนะคะ ขออีกสักหน่อยนะคะเรามาดูข้อนี้กันบ้าง1คูณ9ได้9โอ้โหเก่งมากเลยแล้ว300คูณ1ล่ะคะ300เก่งมากแล้ว1คูณ1ล่ะง่ายมาก1นั่นเองค่ะใครตอบได้ไวขนาดนี้แสดงว่าเพื่อนจะต้องมีหลักการคิดแน่นอนเพราะอะไรคะเด็กๆเพราะ1คูณกับจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้นนั่นเองนะคะ นักเรียนลองมาดูการคูณและการหารสัมพันธ์กันอย่างไร ช่วยกันดูไปพร้อมๆกันนะคะ7คูณ6ได้42แล้ว42หาร7ได้เท่าไหร่คะ6แล้ว42หารด้วย6ล่ะ7นักเรียนช่วยกันดูความสัมพันธ์นะคะ ขอถัดไปเลยค่ะในกรอบสีเหลือง25คูณ8เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะ200แล้ว200หาร25เท่ากับเท่าไหร่คะ นี่ได้8แน่นอนนะคะและ200หาร8เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆมีคนตอบได้แล้วแน่นอนเท่ากับ ดังๆเลยค่ะ25เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียนช่วยครูไอดูหน่อยนะคะว่าการคูณและการหารเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง ถ้าใครตอบได้นะคะลองมาดูซิว่าเหมือนที่คุณครูคิดหรือเปล่าเอ่ยความสัมพันธ์ก็คือจำนวน3จำนวนสัมพันธ์กันโดยจำนวนที่1คูณกับจำนวนที่2ได้จำนวนที่3ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าจำนวนที่3หารด้วยจำนวนที่1เท่ากับจำนวนที่2และจำนวนที่3หารด้วยจำนวนที่2จึงเท่ากับจำนวนที่1นั่นเองล่ะค่ะและนี่คือความสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารมีความสัมพันธ์กันเราสามารถใช้การคำนวณหาตัวตั้งตัวคูณและตัวหารทำให้ได้คำตอบที่ถูกต้องนอกจากถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะเด็กๆเหมือนเมื่อสักครู่นี้ถ้าเพื่อนรู้จักความสัมพันธ์เขาก็จะสามารถตอบได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องด้วยล่ะค่ะเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะปากกาลูกลื่นบรรจุอยู่ในซองซองละ2ด้ามธนงซื้อปากกาลูกลื่นมากอซองได้ปากกาลูกลื่น18ด้ามธนงซื้อปากกาลูกลื่นมากี่ซองประโยคสัญลักษณ์กคูณ2เท่ากับ18นะคะ เรามาดูวิธีการคิดวิธีแรกกันดีกว่านะคะเราลองแทนกด้วยจำนวนต่างๆดูนะคะว่าจะเป็นจำนวนใดได้บ้างนะคะอย่างเช่นถ้าเราลองแทนกเท่ากับ10เราลองนำ10คูณ2เท่ากับ อะไรคะ20ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น ยังไม่ถูกต้องเพราะว่ามากเกินไปถูกต้องไหมคะและเราลองแทนกด้วย9ดูก่อนนะคะ ไปดูนะคะกคูณ2เท่ากับ18แล้ว9คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ18ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น กไก่จึงเท่ากับ9นั่นเองหรือกเท่ากับ9นะคะ แล้ววิธีที่2นอกจากที่แทนค่าแทนจำนวนตัวเลขแทนกอแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมวิธีที่2นี้ค่ะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณการหารเข้ามาช่วยลองดูนะคะเด็กๆกคูณ2เท่ากับ18ใช่ไหมคะเราทราบความสัมพันธ์แล้วว่ากเนี่ยหาได้จาก18หาร2เท่ากับ9แสดงว่ากของเรานะคะก็เท่ากับ9นั่นเองนี่ไงล่ะคะการใช้ความสัมพันธ์ที่เราเรียนไปนะคะสามารถนำมาใช้ได้สำหรับข้อนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสรุปโจทย์นะคะธนงซื้อปากกาลูกลื่นมา9ซองนั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูข้อถัดไปเลยเนาะมีนักเรียน15คนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละขอคน ได้5กลุ่มแบ่งนักเรียนกลุ่มละกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เป็นอะไรได้บ้างคะเด็กๆเก่งมากค่ะประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ15หารขอหรือขอไข่นะคะเท่ากับ5วิธีแรกนะคะก็สุ่มเลยนะคะลองแทนขอด้วยจำนวนต่างๆดูว่ามีความสัมพันธ์กับประโยคสัญลักษณ์ของเราหรือเปล่านะคะอย่างเช่นเราแทนขอหรือขอไข่ด้วย2นักเรียนก็ลองนำ15ไปหารด้วย2ซึ่งหารลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ยังไม่ถูกต้องนะคะ ลองแทนค่าด้วย3ดูไหมคะ เช่น15หารขอเท่ากับ5แล้ว15หาร3เท่ากับ5หรือเปล่า ก็ได้เท่ากับ5จริงๆแสดงว่าขอเราเท่ากับ3หรือขอไข่ของเราตัวนี้นะคะเท่ากับ3นั่นเองเราก็จะหาคำตอบได้แล้วแต่ว่าวิธีนี้อาจจะ ใช้วิธีการคำนวณนะคะค่อนข้างที่จะช้าใช่ไหมคะมาดูวิธีที่2กันบ้างนะคะเราจะใช้วิธีนี้ลองดูว่าจะช่วยในการคิดคำนวณให้รวดเร็วมากขึ้นโดยใช้ความสัมพันธ์นะคะเด็กๆวิธีที่2นะคะแน่นอนว่าเราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร นะคะ15หารขอเท่ากับ5เราใช้ความสัมพันธ์ได้ดังนั้นขอคูณ5เท่ากับ15ถูกต้องไหมคะดังนั้น เราคิดว่าจำนวนใดคูณกับ5เราได้15บ้าง1คูณ5ได้5ไม่ใช่2คูณ5ได้10ไม่ใช่แสดงว่า3คูณ5เท่ากับ15แสดงว่าขอไข่ของเราก็เท่ากับ3นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสรุปสุดท้ายแบ่งนักเรียนได้กลุ่มละ3คนนั่นเอง เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะและแน่นอนว่านะคะการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารเราช่วยให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยล่ะค่ะ และมาถึงกิจกรรมที่น่าสนใจของเราแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะก็สามารถจัดกลุ่มได้ตามช่องทางที่นักเรียนคุยกับเพื่อนนะคะได้เลยส่วนนักเรียนที่เรียนออนไซต์นะคะก็สามารถแบ่งกลุ่มกันได้ตามปกติเลยนะคะเรามาดูกติกาไปพร้อมๆกันเลยค่ะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 3-4 คนรับแถบโจทย์กลุ่มละ 1 ข้อนะคะรวมด้วยช่วยกันหาคำตอบลงในกระดาษเปล่านะคะหลังจากนั้น ทำไมคะสลับผลงานกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นเพื่อตรวจสอบแล้วก็แก้ไขร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะพร้อมหรือยังคะสำหรับโจทย์ปัญหาถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลานะคะโอ้โหเก่งมากทุกคนเลยและตอนนี้ครูได้ตัวแทนที่จะมานำเสนอหน้าห้องแล้วนะคะเรามาดูผลงานของเพื่อนกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนได้โจทย์ขอคูณ5เท่ากับ60นะคะเพื่อนใช้วิธีการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะขอคูณ5เท่ากับ60เพราะฉะนั้นขอหาได้จาก60หารด้วย5นะคะ60หาร5เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ12ถูกต้องนะคะแสดงว่าขอไข่เราเท่ากับอะไรลูก12นั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ และแน่นอนก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะคะมาวัดความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในตลอดคลิปนี้กันดีกว่านะคะไปดูแบบทดสอบข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อใดไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารของจำนวน5 12 60ค่ะมีตัวเลือกอยู่4ตัวเลือกนะคะข้อใดไม่ใช่ไปดูตัวเลือกที่1ค่ะ12หาร5เท่ากับ60ตัวเลือกที่2 60หาร5เท่ากับ12ตัวเลือกที่3 5คูณ12เท่ากับ60และตัวเลือกที่4 12คูณ5เท่ากับ60ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ ตอบข้อ1เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะข้อนี้นะคะไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารของจำนวน52และ60นะคะสังเกตได้ว่า12หาร5ไม่ได้เท่ากับ60ใช่ไหมล่ะคะเด็กๆไปดูแนวคิดของเพื่อนกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับแนวคิดของเพื่อนนะคะจำนวน52และ60เนี่ยสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่สัมพันธ์กันได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ5คูณ2เท่ากับ60ถูกต้องไหมคะ12คูณ5เท่ากับ60 60หาร5เท่ากับ12และ60หาร12เท่ากับ5ได้เพียงเท่านี้นะคะอะไรที่นอกเหนือจากนี้แสดงว่าไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเพื่อนทำถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วเลยค่ะ เก่งมากๆเลยไปดูข้อที่2เลยค่ะเพื่อความรวดเร็วนะคะ7คูณด้วย d d dog นะคะเท่ากับ56และ d ตัวเนี้ยคือจำนวนใดข้อ1ตอบ2ข้อ2ตอบ4ข้อ3ตอบ6และข้อ4ตอบ8นักเรียนตอบข้ออะไรกันบ้างคะ โอ้โหมีคำตอบที่หลากหลายอยู่นะคะไหนใครลองตอบให้ครูไอฟังหน่อยว่านักเรียนตอบข้ออะไรกันบ้าง มีคนตอบข้อ4นะคะ มีคนตอบข้อ2มาอีกแล้วเอาล่ะข้อไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตอบข้อ4นั่นเองนะคะตัว d ของเราคือ8นะคะโอ้โหคนที่ตอบได้นะคะมีความพยายามดีมากเลยนะคะส่วนคนที่ยังไม่ถูกนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ ไปดูแนวคิดกันเลยดีกว่าค่ะการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะ7คูณ d เท่ากับ56แสดงว่าความสัมพันธ์ d เนี่ยเราหาได้จาก56หาร7เท่ากับ8เพราะฉะนั้นค่า d ของเราก็คือ8นั่นเองล่ะค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ มาดูข้อสุดท้ายเลยค่ะโจทย์บอกว่า b หาร11เท่ากับ9 b คือจำนวนใดอันนี้ง่ายนะคะข้อ1 111ข้อ2 99ข้อ3 77และข้อ4 66ค่ะนับ1 2 3ตอบเลยค่ะ ตอบข้อ2เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะเพื่อนทำยังไงนะถึงตอบข้อนี้และแน่นอนค่ะเพื่อนใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะเพราะว่าโจทย์บอกว่า b หาร11เท่ากับ9แสดงว่า b หาได้จาก11คูณกับ9จึงได้เท่ากับ99แสดงว่า b ของเราก็เท่ากับ99นั่นเองค่ะ โอ้โหวันนี้ครูไอสังเกตได้ว่าทุกๆคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันตอบคำถามไม่ว่าจะคนที่ตอบที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นคนที่ตอบถูกต้องหรือคนที่ยังได้คำตอบไม่ถูกต้องนะคะก็ไม่ต้องเสียใจนะคะครูไอยังหาข้อมูลและความรู้และแบบทดสอบที่สนุกสนานแบบนี้มาให้นักเรียนอีกหลายๆข้อเลยค่ะเดี๋ยวจะต้องไปเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะตามไปเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ